มาดูนะคะนักเรียนลงวันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กิจกรรม สนุกกับวรรณกรรมนะคะสนุกกับเรื่องราวของวรรณกรรมนักเรียนเล่านิทานได้ไหมคะได้อ่านแล้วนะคะฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียน วาดภาพนะคะเป็นวรรณกรรมชนิดหนึ่งนะคะ วาดภาพให้ตรงกับคำที่กำหนดให้เอาละค่ะเอาแล้วแล้ว วาดภาพได้เปล่าคะ คำที่กำหนดให้ก็คือ คำว่าหนึ่ง เหยือกเอาออกเสียงพร้อมกัน1 2 3เหยือกเหยือกก็คือรูปร่างคล้ายกับแก้วน้ำใช่ไหมแต่ว่ามีปากและมีหูสำหรับจับกลายเป็น เหยือกน้ำนั่นเองนะคะปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยมีเหยือกน้ำไว้ ใช่ไหมคะเราจะใช้ ขวดน้ำกันนะคะต่อไปคำที่สองคำว่า กา คำว่ากาวาดเป็นหรือเปล่า ได้ไหมคะเอาเขียนกลางหน้ากระดาษ คะมีคำว่าเหยือกกับคำว่ากาเอาเขียนกลางหน้ากระดาษว่า วรรณกรรมเอาเขียนกลางหน้ากระดาษแล้วนับจากข้างหน้าไปประมาณสัก5ช่องได้ไหมคะ นักเรียนโรงเรียนไปทางต่างจังหวัดนักเรียนกะเอาเองนะคะว่าให้ความสวยงามของ กระดาษก็แล้วกันนะคะเขียนกลางหน้ากระดาษว่าวรรณกรรม ให้เวลา1 นาทีเขียนกลางหน้ากระดาษว่าวรรณกรรม วรรณกรรมก็คือ งานที่เกี่ยวกับสิ่งตีพิมพ์เกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของรูปภาพนิทานมากมายนะคะ เขียนคำว่าวรรณกรรมเรียบร้อยยังคะ เอายังค่ะเขียนกลางหน้ากระดาษไว้ว่าวรรณกรรมเมื่อเขียนแล้วคุณครูกำหนดให้นักเรียนวาดภาพให้ตรงกับอะไรคะตรงกับคำที่หนึ่งคำว่า อะไรเอ่ยเหยือก คะวาดได้หรือเปล่านะอ้าวมาดูค่ะ วาดภาพให้สวยงามนะภาพที่หนึ่งคำว่า เหยือก วาดลงไปก่อนเลยคำว่าเหยือกแล้วเขียนคำข้างใต้ว่าเหยือก นะคะระบายสีให้สวยงามก่อนทีละรูปนะทีละรูปนะคะ วาดก่อนคุณครูรอค่ะ ให้เวลาวาดภาพรูปเหยือก2 นาที แล้วเขียนคำว่าเหยือกด้วยนะคะ2 นาทีวาดสวยๆรูปใหญ่ๆนะคะรูปใหญ่ๆนะคะ อย่างน้อยประมาณกี่บรรทัดดีคะประมาณความสูงสัก กี่บรรทัดดีคะ6บรรทัดดีไหมคะเอาสัก6บรรทัดนะคะความสูง6บรรทัด นะคะความสูงไม่งั้นนักเรียนวาดรูปนิดเดียวเองแล้วเขียนคำว่าเหยือกด้วยนะคะเอาให้ฟังเพลงสมาธินะคะ เอา รีบวาดนะคะไม่ยากเลยนะคะเป็นลายเส้นนะคะค่อยๆวาดเริ่มแรกนักเรียนต้องวาดอะไรก่อนคะ เริ่มแรกวาดสิ่งไหนก่อนวาดปากเหยือกก่อนเห็นไหมคะลากเส้นมานี่รูปวงรีมาตืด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 แล้วมีตรงนี้คือตรงปากเหยือกจะมี แหลมลงมานิดนึงแล้วก็เขียนข้างรูปวงรีคล้ายๆรูปผลมะม่วงยาวๆนี้ แล้วก็ลากลงมาลากเส้นตรงลงมาลงล่างเอียงมานิดนึงแล้วโค้งไปค่อยๆโค้งโค้งเป็นปากแล้ว นะคะเสร็จแล้วเหยือกต้องมีอะไรถือคะมีหูถือด้วยก็คือ ลากมาเป็นหูถือตรงนี้ระบายสีให้สวยงาม นะคะใครจะใส่ก้อนหินเล็กๆลงไปในนี้ก็ได้ใส่ก้อนหินเล็กๆลงไปแล้วก็มีน้ำลงมานี้ก็ได้นะคะตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ ใส่ภาพไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณจะให้นักเรียนเขียนนิทานอีกด้วยนะคะหลังจากนั้น นะคะใส่ก้อนหินลงไปเล็กๆใส่น้ำลงไปนะคะภาพต่อไปอะไรเอ่ย คำต่อไปคือภาพ กา วาดกาลงไปวาดได้ไหมเอ่ยวาดได้ไหมเอ่ย คะเอาลองดูก่อนมีการฝึกให้วาดด้วยเดี๋ยวบอกว่าวาดไม่ได้เห็นไหมคะคุณครูมีลายเส้นเล็กๆให้ดู กาก็คือวาดกลมๆมาก่อนตรงนี้ตรงหัวกานะคะวาดกลมๆมาก่อนลากด้วยดินสอเบาๆก่อนแล้วก็มาลากเส้นว่าอันนี้เติมปากลงไป เติมตาเติมขนที่บนสีหัวของกาแล้วก็มาวาดวงกลมอีกนิดนึงเล็กๆเอาไว้แล้วก็ลากเส้นเป็นตัวกาทาสีดำอะไรคะทาสีดำค่ะอ้าวลงมือทำค่ะ วาดได้ไหมคะ เอาค่อยๆวาดค่ะตามลายเส้น ให้เวลา1 นาที
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากา ศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำผา ขาว อันบางเบา
เอาละค่ะนะคะวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนักเรียนคะคุณครูฝากการบ้านนิดนึงนะคะนักเรียนวาดภาพเหยือกน้ำนะคะนักเรียนก็ใส่ก้อนหินลงไปด้วยได้ไหมคะแล้วก็มีน้ำอยู่นะคะแล้วก็วาดภาพกา นักเรียนกาที่เป็นสัตว์นะคะตัวสีดำๆนักเรียนก็ระบายสีนะคะนักเรียนอาจจะวาดตามจินตนาการนักเรียนก็ได้นะคะเมื่อวาดเสร็จแล้วให้เป็นการบ้านต่อเป็นการบ้านนะคะให้นักเรียนเขียนบรรยายเป็นนิทานได้ไหมคะได้ไหมคะได้ว่ากลามันทำไมเอ่ยเล่าเป็นนิทานจับใจความสำคัญสั้นๆเขียนสั้นๆว่าทำไมคะ กา มันกระหายน้ำบินไปเจอคนโทน้ำแล้วมันก็ทำไมคะคาบก้อนหินใส่ลงไปในน้ำเมื่อน้ำเต็มมันก็จึงกินได้นักเรียนก็เขียนบรรยายมาเป็นวรรณกรรมนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ